นะครับดูดวงดูอะไรให้หมดนะครับเห็นไหมล่ะขนาดนั้นน่ะ นะครับขนาดนั้นนะครับ เออ มันยังไม่รู้จักบุญรู้จักคุณเลย นะครับ แล้วมันก็ตอนนี้ไอ้คนสองคนนี่มันก็มารวมหัวอยู่ด้วยกันแล้วนะครับวันระหว่างไอ้จำเลยทั้งสองเนี่ยนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับไอ้หมูตกมันมันก็จะเป็นจำเลยอีก นะครับแต่ละฝั่งของเขาน่ะนะครับเห็นไหมแต่ละคนน่ะฝั่งเขาอ่ะนะครับมันมีแต่คนติดคดีทั้งนั้นมีแต่คนโกงนะครับอันนี้ไม่ใช่ใส่ความนะครับ นะครับ นะครับไม่ใช่ใส่ความนะ นะครับ เหมือนอย่างอีลาเต้เห็นไหมล่ะ นะครับอันนั้นมันก็โกงเขา นะครับฉ้อโกง นะครับ แล้วก็ ไอหมูตกมันไอหมูสามชั้นเนี่ยอันนี้ก็โกงแชร์เขาอีกละ ล้มแชร์ นะครับ เห็นไหมแล้วมันได้ขี่รถคันเป็นล้าน นะครับแล้วคนที่แชร์ล่ะครับ ไม่มีเงินเลยนะครับว้าวคุณครูชุติมาพรนะครับชาแนลสวัสดีค่ะลุงมาฟันด้วยค่ะนะครับขอบคุณมากนะครับนะกดไลค์เลยนะนะครับตอนเย็นนี่ลุงมงคลไปกดให้แล้วนะครับไปปวดคนที่สี่ด้วยนะครับว่าอ่าอ่า นะครับวันนี้คุณครูชุติมาพรเขาก็ขึ้นไลค์นะครับนะก็ดีนะครับขึ้นคนติดตามห้าร้อยห้าสิบกว่านะครับอืมก็ยังไม่ถึงห้าร้อยหกสิบอ่านะครับส่วนประธานรถของเราก็นะครับห้าร้อย เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับนะเจ็ดร้อยห้าสิบเมื่อวานหรือเมื่อเช้ายังเจ็ดร้อยสี่สิบหกก็ขยับขึ้นมาอีกสามคนสี่คนนะครับค่อยๆไต่เต้ากันขึ้นไปนะครับนะค่อยๆไต่เต้ากันขึ้นไปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามโรดสตอรี่นะครับนะก็กดติดตามได้นะครับพิมพ์ง่ายๆโรดสตอรี่เป็นภาษาไทย นะครับแล้วก็กดติดตามนะครับนะเข้าไปอยู่ข้างในนั่นนะครับนะก็ ไปฟังนะครับเรื่องราวที่คุยกันเยอะแยะนะครับในแนวในกลุ่มของโรดนะครับอ่าเขาก็จะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับขอบคุณกันลุงมงคลนะครับยินดีนะครับนะนั่นนะครับเนี่ยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในทางที่ถูกต้องนะครับเออเราอย่าไปคิดอะไรมากนะครับใครที่ไม่เคยพูดก็เข้าไปพูดในช่องของรถก็ได้นะครับถ้าเป็นช่องแล้วนะครับนะถ้าเป็นช่องแล้วนะครับมีนะครับเข้าไปได้ไปฝึกการพูดในนั้นก็ได้ถามกันไปถามกันมานะครับอีกหน่อยก็อาจจะคุยเป็นนะครับว่าอ่าอ่า นะครับลุงมงคลยังไม่เคยคุยมาก่อนเลยเห็นไหมล่ะไม่เคยคุยนะครับไม่รู้จะคุยยังไงเมื่อก่อนเนี่ยออกคลิปนะครับเห็นไหมตอนแรกๆอ่ะนะครับไม่กล้าโผล่หน้าออกมาเลยนะครับนะไม่กล้าโผล่หน้าออกมานะครับไม่รู้ใครเป็นใครนึกว่าพระนะครับจริงๆแล้วนะครับก็อยากจะโผล่หน้าออกมานะครับก็เขินนะครับเวลาเจอกล้องไปนั่งคุยเองเนี่ยนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันกลายเป็นปกติไปแล้วเห็นไหมล่ะอืม นะครับมันจะกลายเป็นปกติไปแล้วนะครับและทีนี้เราก็จะใช้นะครับความรู้ความสามารถออกมาโดยเราความสามารถเฉพาะตัวของเราหรือว่าอันมันเป็นการมันเป็นการฝึกคุยทั้งนั้นนะครับความรู้ของเราที่มีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอะไรอย่างนี้นะครับแต่เก่าแต่ก่อนเราก็ออกจะเอาเอามาแชร์กันได้นะครับเอามาแชร์กันมาบอกกล่าวกันนะครับเห็นไหมล่ะแล้วอีกหน่อยเราก็จะคุยกันแบบน้ำไหลไฟดับนั่นนะครับเออนะครับนะมันก็จะคุยกันแบบน้ำไหลไฟดับนั่นนะครับเออหากไม้ไม่ทันน่ะนะครับนี่แหละมันเป็นผลดีนะครับเป็นผลดีกับกับพวกเราทุกคนนะครับก็ฝึกเอ่อก็ฝึกพูดไปนะครับนะฝึกไปนะครับกับกล้องกับอะไรนี่นะครับเออแล้วก็เราอย่าไปเขินนะครับนะไม่ใช่ว่าโอ้ยนะครับผมไม่หล่อเหมือนลุงมงคลนะผมเขินก็ลุงมงคลหล่อนี่นะครับลุงมงคลก็ไม่เขินสินะครับว่าอ่าอ่ายิ้วนะครับนะอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับคุยถึงไหนแล้วเมื่อกี้นะครับลืมไปแล้วนะครับนะเออ ฮ่านะ นะครับขาจีเจอยู่ห่างไว้อยู่ห่างไว้นะก็อย่ามาบอก นะครับจริงๆนะครับลุงมงคลนี่เป็นอ่านะครับถ้าเห็นความไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับเอ่อเมื่อก่อนลุงมงคลก็ที่มองทำไมเมื่อก่อนอยู่กับฝั่งจำเลยเนี่ยตอนแรกลุงมงคลคิดว่าฝั่งจำเลยมันถูกต้องเอาไปเอามากับเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาออกหมายจับแล้วมันชักจะยังไงล่ะครับเห็นไหมล่ะออกหมายจับแล้วมันชักจะยังไงเอาไปเอามาแล้วไปคบอีดากดำอีกตายห่าแล้วนะครับมันไปกันใหญ่แล้วนะครับเออมันชักจะไปกันใหญ่จำเลยมัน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 เริ่มแสดงนะครับเริ่มแสดงตัวตนจริงออกมานะครับเออแสดงตัวตนที่แท้จริงของ